แล้วมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาดูรุ่นพี่เขาทำกันนะคะอ่ะขอเรียนเชิญพิธีกรของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ พิธีกรของเรานะคะพี่ระมนนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3นะคะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่พวกเรานักเรียนจะได้ออกมาแสดงความสามารถในด้านต่างๆอย่างเต็มที่ และนักเรียนจะได้แต่งชุดไทยกันอย่างสวยงาม ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ก็มีการแสดงละครพื้นบ้านของไทย เรื่องจันทโครพมาแสดงให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องจันทโครพ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องนี้กันไหมคะ
เคยได้ยินไหมคะ เอาตอบพี่เขาหน่อยถ้าไม่ตอบเขาก็ไม่แสดงสักทีเคยไหมคะ
และทุกคนพร้อมที่จะรับชมหรือยังคะ
พร้อมหรือยัง
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญ ทุกคนไปพบกับการแสดงละครเรื่องจันทโครพได้ณบัดนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ณ เมืองพาราณสีอันกว้างใหญ่ไพศาล มีกษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทรงใส่ใจทุกสุขของราษฎรอย่างทั่วถึง
กษัตริย์ไทย เอาสองคนเดียวกัน ดูนะกษัตริย์ของเรานะคะ
ตัวข้านี้มีนามว่าพระเจ้าพิมพิสารข้าปกครองบ้านเมืองด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีบุตรชายหนึ่งคน ข้าก็หวังว่าจะให้ลูกของข้า ให้ปกครองบ้านเมืองต่อจากข้า ซึ่งตอนนี้ลูกของข้าก็ได้โตเป็นหนุ่มแล้ว ซึ่งหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเหมือนข้าไม่มีผิด ท่านว่าไหมท่านราชครู
พระพุทธเจ้าค่ะพระองค์ นอกจากจะหล่อเหมือนพระองค์แล้ว ยังมีความกล้าหาญเก่งกล้า และมีความสามารถไม่ต่างจากพระองค์ ณ เวลานี้พระโอรสก็ได้มีอายุพร้อมที่จะไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านฤาษีในป่า แล้วคงอีกไม่นานจะได้กลับมาช่วยพระองค์บริหารบ้านเมืองพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าก็หวังไว้เช่นนั้น ได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านพระอาจารย์ แล้วก็นำวิชาความรู้กลับมาช่วยข้าบริหารบ้านเมือง ว่าแต่ว่าเจ้าเห็นลูกข้าหรือยัง ตอนนี้ยังไม่เห็นมาเข้าเฝ้าเลย
พระโอรสน่าจะใกล้มาเข้าเฝ้าแล้วเจ้าค่ะ พระองค์น่ากำลังจะเก็บสัมภาระ
วันนี้แล้วสินะที่ลูกของข้าจะได้เดินทาง
พระพุทธเจ้าค่ะ
Whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it. And we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
ข้ามีนามว่าจันทโครพเป็นบุตรของพระเจ้าพรหมทัตวันนี้ข้าจะมากราบลาเสด็จพ่อเพื่อไปศึกษากับพระฤาษีในป่า ว่าแต่ว่าไอ้จ้อยเสร็จหรือยังเนี่ยเดี๋ยวจะเลยฤกษ์งามยามดีไป ไอ้จ้อยเอ้ยไอ้จ้อย เอ็งเสร็จหรือยังวะ
มาแล้วครับพระองค์ท่าน แหมจ้อยก็เตรียมสัมภาระอยู่ ก็รีบจังเลยนะครับพระเจ้าค่ะ
ถ้าจะได้เดินทางท่องเที่ยวข้าก็ต้องรีบหน่อยสิไปเองเข้าเฝ้าเสด็จพ่อกัน
โอ้ยไอ้จ้อยแบกอะไรมานักหนาวะน่ะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ลูกมากราบลาเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เอ้ามาแล้วเหรอลูก แล้วเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ลูกเตรียมสัมภาระเก็บทุกอย่างให้จ้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
แหมพระองค์จ้อยเป็นคนเก็บคนเดียวเลย
เจ้าเดินทางไปร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์ ก็ต้องตั้งใจเล่าเรียนเก็บความรู้มาให้เยอะๆ เพื่อที่จะมาช่วยพ่อบริหารบ้านเมือง เพื่อมาช่วยปัญหาสถานการณ์ชายแดนของเรา สถานการณ์บ้านเมืองกับชายแดนไม่ค่อยสู้ดีนักลูกเอ้ย พ่อเนี่ยแม่ทัพเนี่ยปิดด่านอยู่ตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นก็เรียกร้องเหลือเกินพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วลูกก็หวังอย่างเดียวก็ให้ลูกไปร่ำเรียนวิชามาเพื่อที่จะมาได้ช่วยพ่อสักหน่อย
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ ลูกก็ขอให้เสด็จพ่อดูแล พระวรกาย ด้วยพระเจ้าค่ะ ลูกขอกราบทูลลา
จ้อยกราบทูลลาด้วย
ไปจ้อยไป
แหมพระองค์ช่วยจ้อยถือบ้างก็ได้นะสัมภาระเนี่ย
บ่นพูดมากเลยไป
หลังจากที่จันทโครพได้กราบลาพระเจ้าพรหมทัตและได้ไปศึกษาร่ำเรียนวิชากับฤาษีในป่าลึก เวลาก็ได้ผ่านไปนับ10 ปี จนกระทั่งจันทโครพร่ำเรียนวิชาสำเร็จ
ฉากต่อไปพบกับจันทโครพและพระเจ้าตาก
จันทโครพมาหาข้าตรงนี้ที จันทโครพมาหาข้า จันทโครพมาหาข้าตรงนี้ที
เจ้าค่ะท่านตา ท่านตาเรียกหลานมีเรื่องอะไรหรือจ๊ะ
แม่พระเจ้าตานี่ไม่น่าเกิดมาเป็นอาจารย์เนาะ
ทำไมละ ตาก็ไม่มีอะไรจะสอนเจ้าแล้ว เจ้าได้ร่ำเรียนวิชาหมดทุกอย่างแล้ว สิ่ง เวลาที่เจ้าจะกลับไปช่วยพระบิดาของเจ้าแล้ว พระบิดาของเจ้าได้ส่งข่าวมาหาตา ว่าช่วงนี้เพื่อนบ้านของเราเหิมเกริมซะเหลือเกิน สถานการณ์ในแถบชายแดนไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ก็ยังมีทัพหน้าคอยต้านไว้อยู่ ก็หวังว่าเจ้าจะนำวิชาที่ได้ร่ำเรียนไป ช่วยแก้ไขสถานการณ์นี้ให้คลี่คลายไปได้
ข้าวางแผนไว้แล้วขอรับท่านตา
เออ ดีละ
งั้นหลานขอกราบลาขอรับท่านตา
ไปดีมาดี อย่าลืมมาเยี่ยมกันบ้างนะ
ขอรับท่านตา
ท่านตา
เออ เดี๋ยว ตามีของดีจะให้ อ่ะ นี่เอาไป
อะไรเหรอครับท่านตา
ของในปีนี้เป็นพระอบซึ่งมีของดีอยู่ในนั้น เจ้าจงกลับไปเปิดที่เมืองนะ อย่าเปิดระหว่างทาง งั้นจะเป็นอันตรายต่อตัวเจ้า
ขอรับท่านตาหลานกราบทูลลาขอรับ
แล้วของจ้อยล่ะครับท่านตา
เออ ไอ้นี่นี่ข้าเตรียมไว้ให้เองแล้ว
ท่านตาระวังอะไรจะออกท่านตา
เอาไปของเอง
อันนี้ข้าจะต้องไปเปิดที่เมืองด้วยหรือเปล่าครับท่านตา
ก็แล้วแต่เอง อย่าลืมนะที่ข้าบอก อย่าเปิดระหว่างทางให้ไปเปิดที่เมือง
ครับ
เมื่อจันทโครพกราบลาพระอาจารย์ และได้เดินทางกลับบ้านเมือง เดินทางมาถึงครึ่งทางก็ได้หยุดพัก ณ กลางป่า
พระโลกครับพระโลกครับพระโลกครับจ้อยว่าเราพักกันก่อนนะครับจ้อยเดินต่อไม่ไหวแล้วครับ
เดินมาแค่นี้เองจะเหนื่อยอะไรนักหนาวะข้ายังไม่ถึงเหนื่อยเลย
แหมก็ตัวเองเดินตัวปิวไว้นี่แล้วดูที่ข้าแบกมาสิ
เออเอาพักก็พักวะ
พระโลกก็ทักตรงนี้นะเจ้าค่ะ นี่ขอรับน้ำ
อ่ะขอบใจอ่ะคือ
อ้าวพระองค์ไม่เหลือให้จ้อยเลยเหรอกระดกซะหมดขวดเลย
เองก็ไปหามาใหม่
เห็นพระองค์นั่งจ้องสิ่งของนี้มานานแล้วจะเปิดก็เปิดเลยพระองค์ท่าน
มันจะดีเหรอวะไอ้จ้อย
ดีเลยพระองค์
ข้าไม่เชื่อหรอก
ก็ลองดู
แต่ท่านตาบอกให้ไปเปิดถึงในเมืองนะ
ตอนนี้ท่านตาไม่ได้อยู่กับเรานี่
จะดีเหรอวะ
เปิดเลยพระองค์ คนเรามันก็คิดนอกกรอบพระองค์
ข้าไม่เหมือนเองเนาะที่อาจารย์สอนทีไรเองก็จะหลับให้ทำอะไรก็ไม่ทำขาดเรียนเป็นประจำ
แหมพระองค์ก็เอาเรื่องจริงมาพูดเนาะแล้วตกลงจะเปิดไม่เปิดเนี่ยพระองค์
อ่ะเปิดก็เปิดเลย
ที่รอดูอยู่ ถ้าพระองค์ไม่เปิดเดี๋ยวจ้อยเปิดให้เองก็ได้นะ
เองไม่ต้องมายุ่งเลย ไปลงไปข้างหลัง จะเปิดแล้วนะ
พระองค์จ๋าพระองค์
เสียงอะไรวะไอ้จ้อย
ไม่รู้เหมือนกันครับพระองค์พระองค์ลองปิดสิ เฮ้ยมันเงียบไปแล้วพระองค์
เฮ้ยเราจะเปิดดีไหมวะ
มาถึงขนาดนี้แล้วพระองค์เปิดสักหน่อย
จันทโครพบอกไม่น่าเปิดออกมาเลยกู
ข้ามีนามว่าโมลา ผู้หญิงที่สวยที่สุดในสามโลกนี้ เฮ้ยได้ออกมาสักทีแต่แก่ฤาษีนั่นจับข้าไว้ในพระอกตั้งนานว่าแต่ว่าใครเป็นคนเปิดให้ข้าออกมานะ เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ เจ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้อยนะ
เอ้างั้นก็เป็นเจ้าสิ
ไอ้จ้อย
โอมเป็นคนเปิดนะ จะมาโยนให้จ้อยอย่างนี้ได้ไง
ก็เองเป็นคนยุให้ข้าเปิดนี่หว่า
จ้อยก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นตัวนี้
งั้นเราเอามันกลับไปเข้าไปที่เดิมไหม
เฮ้ยไม่ได้นะ กว่าข้าจะได้ออกมา กว่าข้าจะได้ออกมาโชว์หุ่นที่ผอมเพรียวขนาดนี้ นี่เจ้าจะให้ข้ากลับเข้ามาอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องแย่งกันถ้างั้นน่ะ ข้าเลิกท่าน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ก็ท่านเป็นคนเปิดข้าออกมานี่ ท่านก็ต้องรับผิดชอบ มามาเมียว
ตัวใครตัวมันนะครับพระเจ้าค่ะ
ไอ้จ้อยจ้อยช่วยข้าก่อนช่วยข้าก่อน
จ้อยขอตัวก่อนนะพระองค์ ขอให้สนุกนะ
ไอ้จ้อยจ้อยกลับมาก่อน
<laughs> ข้าคือหัวหน้าชุมชนแห่งนี้ปล้นยิงชิงทรัพย์ข้าทำหมดยกเว้นเรื่องบี
พี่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 
อะไรของเองวะ
ฉันไปลาดตระเวนมาได้ข่าวว่าโอรสของเจ้าเมืองเดินผ่านทางชุมชนของเราพี่
จริงเหรอวะ
จริงสิพี่อันนี้ข่าวของมาแล้ว
เฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะเดี๋ยวเราจะมีสมบัติมากแน่นอน
ใช่แล้วพี่เราไปปล้นกันดีกว่าไหม
แล้วมันมากันกี่คนวะ
ชายสองหญิงหนึ่งพี่
เฮ้ยผู้หญิงเหรอวะสวยไหมวะ
โอ้ยอย่างนั้นนางฟ้าเลยพี่
งั้นเองไปเตรียมอาวุธมา เราจะได้เดินทางกัน
ได้พี่รอแป๊บ มาแล้วจ้าผมรอมาแล้วจ้าพี่
มึงอยู่ไหนมึงจะไปทำเกษตรหรือไงวะ มึงมาไว้เนี่ยกูให้มึงเตรียมอาวุธ
เอ้าไม่ได้ฉันน่าจะหยิบผิดเดี๋ยวไปเอามาใหม่รอก่อนนะจ๊ะ ได้แล้วพี่เราไปปล้นกันไป
แบบ
สร้างจริง
ถึงหรือยังวะ
เฮ้ยลูกพี่ถึงแล้วว่ะมันอยู่ตรงโค้งหน้า
งั้นเราซุ่มดูสถานการณ์นี้ก่อน
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูใกล้ๆในนะจ๊ะลูกพี่
พี่จันทโคลบน้องเหนื่อยแล้วพี่คะ
เหนื่อยแล้วจะกลับเข้าไปอยู่ในพระอบปะล่ะ
ไม่เอาถ้าฉันกลับเข้าไปแล้วพี่จะอยู่กับใครนะจ๊ะ
พี่อยู่คนเดียวได้
แต่ถ้าอยู่กับน้องจะดีกว่านะคะท่านพี่
เอารถเดี๋ยวจอยไปหาน้ำของกินมาให้นะจ๊ะ
ไปข้าไปด้วย
จะทิ้งน้องไว้คนเดียวเหรอ
อยู่ตรงนี้แหละ คงไม่มีใครมาข้ามมากินหรอก
ร้อนก็ร้อนหิวก็หิวทำไมท่านพี่ทำกับข้าอย่างนี้
จะไปไหนล่ะจ๊ะคนสวย
อุ๊ยว้ายใครอ่ะ
สุดหล่อแห่งชาติน้องชื่ออะไรเหรอ
ข้าชื่อโมลา
น้องมาทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
เข้ามากับสามีของข้า สามีของข้าไปหาของป่าอยู่
ถ้าน้องอยู่กับพี่น้องจะได้กินดีตลอดเลยนะ
ไม่เชื่อก็ดูหุ่นลูกน้องสิจ๊ะ
ไม่ล่ะฉันจะกลับไปหาสามีของฉันก่อน
พระองค์จอยเห็นกลุ่มคนแปลกๆอยู่ไม่ไกลเรามากนะมันจะเป็นโจรหรือเปล่าพระองค์
ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันงั้นไอ้จ้อยเองไปดูก่อน
โอ้ยจ้อยไปดูคนเดียวเลยพระองค์
เองจำไม่ได้เหรอวะเสด็จพ่อข้าให้เองดูแลข้า
โอ้
เอาไหนจ้อยถ้าเองเป็นอะไรไปข้าจะดูแลลูกเมียเอง
แหมพระองค์จ้อยอยู่กับพระองค์มาตั้งแต่เด็กๆจ้อยจะเอาเวลาไหนไปหาเมีย
งั้นเองเอาน้องโมลาไปปะล่ะ
อุ้ยมางั้นจ้อยไปก่อนนะ
ไปไหนอะ
ตัวเองใครวะโผล่มาอย่างนี้ข้าตกใจหมด
ร้องแก่อะไรฉันก็เป็นโจรผู้น่ารักไม่ยาก
เองมาทำอะไรแถวนี้
เอ้าเป็นโจรก็ต้องมาปล้นสิ
ข้าไม่มีเงินทองให้เองปล้นหรอกเองกลับไปเถอะ
แต่ว่าลูกพี่ข้าชอบผู้หญิงคนนึงว่ะ
งั้นเองเอาไปเลย
เอ้าจริงเหรอมันง่ายขนาดนี้เหรอ
ไม่ได้สิงั้นเองต้องข้ามศพข้าไปก่อน เฮ้ยเองจะหนีไปไหนวะ เอารถมีโจรมาพระเจ้าค่ะ
ไหนว่ามันอยู่ตรงไหน
ท่านพี่น้องกลัว
มึงนี่น่ากลัวกว่ามันอีกนะเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเอง
เฮ้ยหยุดนะเอ็งทำร้ายน้องข้าหยุดนะ ส่งตัวผู้หญิงมาแลกเงินทอง
อยากได้เงินทองข้าไม่มีให้แต่ผู้หญิงเจ้าเอาไปเลยงั้นเรามาสู้กันถ้าข้าชนะเองเอามันไปถ้าข้าแพ้เองก็เอามันไป
งั้นข้าเป็นเองถ้าข้าชนะเองมันไปแต่ข้าแพ้เองก็มันไป
โอ้โหจ้อยโดนฟัน
ไอ้จ้อยเอ็งเป็นอะไรมากปะวะ
เออดูแค่ห้าแผลพวกฝั่งนี้ที่อาจารย์ให้มายังใช้ได้อยู่
เอ็งยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมงั้นเอ็งไปต่อเลย
โอ้ห้าแผลแล้ว
ว้ายอย่าสู้กันแย่งฉันอย่าสู้กันแย่งฉันนะ ท่านโจรหยุดเถิดพี่รบหยุดเถิด
กูไม่หยุดกูจะสู้จนกว่ากูจะชนะ
เอ๊ะดาบมันตกอยู่ตรงนี้ฉันจะเลือกใครดีนะ สามีข้าก็หล่อโจรก็หล่อเข้มล่ำโดนใจ ท่านพี่ก็ขาวตี๋รวย ฉันจะเลือกใครดี
โมราส่งดาบไหมพี่
คนสวยส่งดาบให้พี่เถอะ
ส่งไหมพี่
ส่งให้พี่เถอะส่งให้พี่เถอะนะขอร้อง
ส่งไหมพี่
ส่งให้ข้าเถอะคนสวย
อ่ะเอาไป
จ้ะขอบใจ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตายแล้วเถอะเอง ข้าชนะแล้ว
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
คนสวยไปเรากลับชุมโจรกัน
โมรา เอ็งไม่ต้องให้มันฆ่าข้าก็ได้เอ็งจะไปกับมันก็บอกข้า
เอาละเป็นยังไงบ้างคุณเจ้าค่ะ
ไอ้จ้อยข้าคิดว่าข้าไม่ไหวแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้าง โอ้โห
กูจะตายแล้วมึงนะ
พระองค์โดนแค่แผลเดียวจ้อยต้องห้าแผล ใจสองตังงงอ่ะโอ้ลูกคุณหนูอย่างเงี้ย
ข้าไม่ไหวแล้วจ้อย
พระองค์พระองค์โอ้ทองสร้อยทองพวกนี้พระองค์ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับจ้อยขอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจ้อยไปตามคนมาช่วยนะครับ จ้อยทูลลาจ้อยไปก่อนนะครับ
การแสดงของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เมื่อจันทโครพถูกโจรป่าฆ่าตาย ก็ได้ทราบความไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์จึงได้เสด็จลงมาช่วยจันทโครพและเรื่องราวของจันทโครพกับโจรป่าและนางโมราจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ พวกเราขอกล่าวคำว่า
ร้องเก่งจังเลยนะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงหน่อยค่ะโอ้โห ละครเรื่อง